สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าที่จะพามาฟังเกี่ยวกับชีวิตของใครคนหนึ่งประมาณสัก 3-4 ชีวิตเท่านั้น เรียนเชิญท่านที่มีความสนใจติดตามรับชมรับฟังในคลิปให้จบด้วยนะคะ นานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าสีมา แม่ของสีมานั้นได้เสียชีวิตลงตั้งแต่สีมาอายุยังประมาณสัก1 ขวบเศษๆเท่านั้น ปัจจุบันสีมาได้อายุย่างเข้า7 ปีแล้ว พ่อของสีมาจึงได้แต่งงานใหม่กับหญิงม่ายลูกติดคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น หญิงคนนี้เมื่อแต่งงานแล้วก็ได้นำพาตนเองพร้อมกับลูกติดเข้ามาอยู่ร่วมชายคากับสีมาในบ้านหลังนี้ด้วย ตั้งแต่วันนั้นชีวิตของสีมาก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แรกๆที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังคาเดียวกันนั้น ก็ดูเหมือนว่าหญิงคนนี้จะรักใคร่เอ็นดูสีมาดี จึงทำให้ผู้เป็นพ่อรู้สึกโล่งใจที่ภรรยาใหม่นั้นมีความรักเอ็นดูลูกสาวของตน วันหนึ่งขณะที่พ่อของสีมานั้นนำผลไม้ที่ในสวนไปขายที่ในเมือง เหตุการณ์ที่สีมาคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นทันที นี่นางสีมา แกรีบออกไปไกลๆฉันเลย แกรู้ไหม เนื้อตัวแกน่ะสกปรกเลอะเทอะเหม็นสาบเหม็นสาง แกลงไปอยู่ที่เป็ดที่ไก่ของแกนู่น แล้วลงไปกินข้าวกับเป็ดกับไก่ของแก แล้วเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้นะ ของแกทั้งหมด แกลงเอาไปไว้ที่เล้าเป็ดเล้าไก่ แล้วคืนนี้แกห้ามขึ้นมาบนบ้านเด็ดขาด แกขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฉันเรียกใช้งานเท่านั้นอ้อนางสีมา แกจำไว้นะ ลูกฉันน่ะอย่ามาแตะต้อง เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบของแกนั้นมันโดนตัวลูกฉัน ฉันไม่ชอบ แล้วสิ่งที่ฉันพูดนะ ห้ามไปบอกพ่อของแก ถ้าแกบอกพ่อแกเมื่อไรให้พ่อแกรู้ว่าฉันพูดฉันบอกแกอย่างไร หากวันใดพ่อแกไม่อยู่ ฉันนี่แน่จะตีแกให้ตายเลยแกรู้ไหม ไป ไปเร็วๆ หญิงคนนี้ได้ไล่สีมาลงจากเรือนใหญ่ สีมาด้วยความเป็นเด็กจึงรู้สึกกลัวอย่างรุนแรงรีบเก็บข้าวของเครื่องใช้ของตนลงไปอยู่ที่เล้าเป็ดเล้าไก่ คืนนั้นสีมาก็ต้องนอนกับเป็ดไก่ที่เด็กเลี้ยงอยู่ทั้งคืนเลยทีเดียว กว่าจะได้ขึ้นบ้านใหญ่ เมื่อไรหนอพ่อจะกลับมา เธอเอ๋ยตั้งแต่หญิงคนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของสีมา ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของสีมานั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว จากการที่ว่าพ่อเคยใส่ใจสนใจสีมา ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ เพราะพ่อนั้นต้องแบ่งเวลาไปให้กับภรรยาใหม่ อีกทั้งพ่อก็ต้องไปทำงานกว่าจะกลับมาก็มืดค่ำพ่อไม่รู้ด้วยว่าบางวันสีมานั้นต้องกินข้าวที่เล้าเป็ดนอนกับเป็ด แถมอาหารที่สีมาก็มีแค่ข้าวกับเกลือป่นอย่างมากกับฟักทองต้ม ส่วนไข่เป็ดที่สีมาเลี้ยงไว้ก็เก็บได้ไข่ทุกวันสีมาก็ไม่เคยมีสิทธิ์จะได้กินมัน นี่นางสีมา เป็ดที่แกเลี้ยงน่ะมันมี15ตัวไม่ใช่หรือแล้วทำไมไข่เป็ดมันมีแค่6ฟองมึงบอกกูสิอีสีมา โธ่ก็แม่จ๊ะเป็ดมันไม่ได้ไข่ทุกวันทุกตัวนี่จ๊ะ ว้ายนี่มึงอย่ามาเรียกว่ากูแม่นะกูไม่ใช่แม่มึงมึงต้องเรียกกูว่านะมึงรู้ไหมกูน่ะอ่อนกว่าแม่มึงอีกจ้าจ้านะเออให้มันรู้ภาษาบ้างมึงห้ามมาลามปามกูนะกูขอบอก ปีนี้ในสวนพ่อของสีมานั้นจะพบว่าผลไม้ออกเป็นจำนวนมากจึงทำให้มีความจำเป็นจะต้องออกไปทำการค้าขายส่งผลไม้ไกลออกไปเรื่อยๆวันนี้ก็เช่นกัน น้องจ๊ะพี่ขอฝากสีมาไว้กับน้องด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพี่มีความจำเป็นจะต้องไปส่งผลไม้ที่ต่างจังหวัดก็จะไปก็จะมาก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวน้องคงจะดูแลสีมาได้ใช่ไหมจ๊ะอ๋อได้สิจ๊ะพี่ลูกพี่ก็เหมือนลูกฉันนั่นแหละพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันจะดูแลสั่งสอนอบรมเลี้ยงดูเขาอย่างดีเลยทีเดียวพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ วันนี้พ่อเรียกสีมาแล้วพูดว่าสีมาเอ๋ยพ่อมีความจำเป็นจะต้องนำผลไม้ในสวนของเรานั้นไปส่งที่ต่างจังหวัดก็จะไปก็จะกลับก็น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะลูกลูกจะต้องอยู่กับแม่เขาแล้วอย่าดื้ออย่ารั้นนะลูกนะแม่เขาบอกเขาสอนอะไรก็ให้เชื่อฟังนะลูกนะ สีมาอยากจะบอกพ่อเหลือเกินว่าสีมาไม่อยากอยู่ตามลำพังกับผู้หญิงคนนี้เลยแต่สีมากลัวสายตาของนางคนนี้สีมาจึงไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยคำใดๆนอกจากรับปากพ่อเพียงคำว่าจ้ะ สีมายืนมองพ่อนั่งเกวียนจากไปจนสุดลับสายตาสีมารู้สึกใจหายพ่อไปแล้วสีมาจะต้องอยู่ในบ้านหลังนี้กับผู้หญิงคนนี้พร้อมกับลูกสาวของนางที่วันๆเอาแต่ใจชอบรังแกสีมาเป็นประจำสีมาต้องทนยอมลูกของนางที่ชอบเอาของมาขว้างใส่โดยที่ศีรษะของสีมานั้นจะต้องบวมปุยทุกครั้งสีมาได้แต่แอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวบ่อยๆสีมาสีมาอีสีมามึงมัวทำอะไรอยู่กูเรียกมึงหลายครั้งแล้วมึงไม่ได้ยินกูเรียกมึงหรือ นางคนนี้เริ่มตะคอกเสียงดังพร้อมกับยืนเท้าสะเอวอยู่ในบ้าน สีมากำลังทำงานจ้ากูสั่งให้มึงไปขนข้าวของมาไว้กับเป็ดของมึงต่อไปนี้มึงต้องกินนอนอยู่กับเป็ดแล้วห้ามนำร่างกายที่สกปรกมอมแมมของมึงนั้นขึ้นมาบนเรือนกูอีกมึงรู้ไหมมึงสกปรกเหม็นเน่ากูเกลียดมึงแล้วต่อไปนี้มึงห้ามกินข้าวเยอะมึงควรกินแค่ผักเยอะๆกินผักกับเป็ดกับไก่ของมึงนั่นแหละแล้วนอนที่เล้าเป็ดพอที่กูพูดเนี่ยมึงเข้าใจไหม อีสีมา จ้านะสีมาได้แต่รับปากแต่ไม่กล้าแม้แต่จะสบตาของนาง นับตั้งแต่พ่อจากไปหลายวันแล้วก็ดูเหมือนว่าชีวิตของสีมานั้นเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละครั้งภรรยาใหม่ของพ่อนั้นจะเรียกสีมาขึ้นไปช่วยทำงานบนบ้านอาทิเช่นซักผ้าหุงข้าวถูบ้านตักน้ำให้เต็มตุ่มเพื่อที่ว่าจะไว้ให้นางนั้นกับลูกสาวของนางได้อาบบนบ้านอย่างสบายหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนางก็จะไล่สีมาให้ลงเรือนไปเพื่อที่ว่าไปอยู่ที่เล้าเป็ดเล้าไก่พร้อมกับอาหารที่มีเพียงผักต้มและเกลือป่นเท่านั้นสิ่งที่สีมาได้รับจึงทำให้ร่างกายของสีมานั้นอ่อนแอลงเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆร่างกายกระมุกกระมอมใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเท่านั้นเพราะว่าเสื้อผ้าดีๆนางผู้เป็นภรรยาใหม่ของพ่อนั้นได้เก็บเอาไปหมดทั้งสิ้นเหลือแต่เสื้อผ้าเก่าๆเพียงไม่กี่ตัวไว้กับสีมา ในบริเวณเล้าไก่เล้าเป็ดนั้นก็ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดเลยนอกจากเสื้อผ้าเก่าๆที่นอนหลังเก่าที่แม่ซื้อไว้ให้ตั้งแต่สมัยเด็กๆสีมาพาฝูงเป็ด10 กว่าตัวออกไปเลี้ยงกลางทุ่งนาที่เพิ่งผ่านการเก็บเกี่ยวไปไม่นานวันนี้สีมารู้สึกหิวเหลือเกินเพราะเมื่อวานเย็นนี้น้าทองผู้เป็นแม่เลี้ยงนั้นไม่ได้ให้สีมาได้กินข้าวแม้แต่สักเม็ดเดียวสองมือเล็กๆของสีมาแกะห่อใบตองที่มีเพียงผักต้มสีเขียวๆออกมากินด้วยความหิวสีมาสีมาเสียงเพื่อนบ้านคนหนึ่งตะโกนเรียกเอ๊ะวันนี้เองทำไมมาเลี้ยงเป็ดแต่เช้าล่ะไหนไหนไหนทำอะไรน่ะเอ๊ะสีมาแกกินอะไรทำไมมันมีแค่ผักล่ะข้าไม่เห็นมีข้าวหรืออะไรเลย น้าทองเขาให้ฉันกินแค่นี้เองจ้ะอ้าวพ่อเองล่ะไปไหนซะล่ะเขาไม่รู้หรือไม่รู้หรอกจ้าพ่อไปขายของที่ต่างเมืองหลายวันแล้วอ้าวเออเนาะเวรกรรมงั้นเองไปกินข้าวกับข้าสิแม่ข้าตักข้าวมาให้ข้าเต็มโตเลยเยอะแยะเลย เพื่อนบ้านของสีมากุรีกุจอเรียกสีมาให้มากินข้าวด้วยกันแล้วตักปลาปิ้งตัวโตๆให้กับสีมาด้วยความสงสารและพูดขึ้นว่าแกกินให้เยอะๆเลยนะแกจะได้มีแรงทำงานรู้ไหมสีมาอันที่จริงนะข้าว่ามีอะไรแกควรจะบอกพ่อแกให้รู้เรื่องบ้างรู้ไหมสีมายายทองนี่ไม่ธรรมดาเลยนะแกน่ะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวยิ่งแบบนี้นะข้าว่าจะผอมไปใหญ่แล้ว แล้วลูกยายทองล่ะมันทำอะไรอยู่มันทำไมไม่มาช่วยแกเลี้ยงเป็ดบ้างไม่นะจ้าน้าทองเขาบอกว่าลูกสาวเขาจะเนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบเหมือนเป็ดเออเนาะทำเข้าทีเองให้เลี้ยงเป็ดอีที่ลูกตัวเองกลับกลัวตัวเหม็นสาบกูอยากจะเชื่อเลยอีทองนี่ อาหารมื้อนี้สีมาได้อาศัยกินกับเพื่อนบ้านที่มีจิตใจอารีได้แบ่งปันอาหารให้กับสีมาได้กินพออิ่มท้อง เออสีมาสีมาอาหารที่เหลือในปิ่นโตนะเอ็งเทใส่ถุงกลับไปกินตอนเย็นนะให้หมดเลยข้าให้เอ็งจ้ะขอบใจจ้าพี่สองมือเล็กๆของสีมานั้นเก็บอาหารที่เหลือห่อใบตองแล้วต้อนเป็ดกลับบ้านไปสีมามาถึงบ้านแล้วได้แขวนถุงย่ามไว้ที่ปลายเสา ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงของนางทองส่งเสียงดังมาจากบนเรือนอีสีมาอีสีมามึงขึ้นมาถูบ้านแล้วตักน้ำให้เต็มโอ่งด้วยลูกกูไม่มีน้ำจะอาบเร็วๆด้วยนะลูกกูร้อนนางทองส่งเสียงลงมาดังนั้นแล้วสีมาได้ยินจึงรีบกุรีกุจอขึ้นไปทำงานบนบ้านนั้นขณะที่สีมากำลังตักน้ำขึ้นไปที่บ้าน แม่แม่แม่อีสีมานะมันแอบขโมยข้าวกับปลาบนเรือนไปลูกสาวของนางทองวิ่งขึ้นมาบนเรือนในมือถือถุงย่ามเก่าๆแล้วส่งให้นางทอง นางทองรีบรับถุงย่ามแล้วเปิดออกมาดูนี่อะไรอะไรแกบอกฉันสิว่าแกเอาข้าวกับปลาพวกนี้มาจากไหนฮึแกขโมยข้าวกับปลาบนเรือนของข้าไปใช่ไหมนางทองพูดเสียงดังแล้วไม่ทันที่สีมาจะตอบว่าอะไรนางทองตบหน้าของสีมาเสียงดังฉาดขณะที่สีมายืนงงทำอะไรไม่ถูกนั้นเองนางทองถีบสีมากลิ้งตกลงมาจากบนเรือนอย่างแรงดีว่าบ้านไม่สูงมากสีมาจึงแขนขาไม่หัก เด็กหญิงสีมาซึ่งเป็นเด็กอ่อนแอร่างกายผายผอมแบบนั้นโดนถีบลงมาอย่างกระทันหันทำให้รู้สึกเจ็บจนแทบขาดใจหน้ามืดเป็นลมไปแล้วนางทองทำแบบนั้นยังไม่พอยังสาดข้าวกับปลาย่างตามลงมาด้วยพร้อมกับพูดกับสีมาว่าอ้าวอีสีมาในเมื่อมึงอยากจะกินนักใช่ไหมมึงก็กินซะสิกินให้หมดด้วยนะโธ่เอ๋ยก็ข้าวกับปลานั้นมันถูกโปรยกระจัดกระจายหมดแล้วบนพื้นดินแล้วใครล่ะจะกินเข้าไปยังไงได้แถมหมาบริเวณนั้นก็วิ่งเข้ามาเก็บเศษอาหารบนพื้นดินกับปลาตัวนั้นไปแล้วเป็นอันว่าเย็นนี้สีมาคงไม่มีอะไรที่จะกินเหมือนเดิมนอกจากผักต้ม
สร้างความประทับใจให้ผู้มาเยื
วันเวลาผ่านไปหลายเดือนแล้วพ่อของสีมาได้เดินทางมาถึงบ้านสีมาสีมาสีมาอยู่ตรงไหนล่ะลูกสีมาไม่ทันได้ตอบว่าอะไร นางทองรีบเข้ามาแทรกทันที สีมาลูกไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นแหมแม่บอกกับลูกหลายหนแล้วให้ขึ้นไปพักผ่อนบนเรือนติดกันจังเลยกับไอ้เจ้าเป็ดเจ้าไก่เนี่ยดูสิเนื้อตัวสกปรกมอมแมมแล้วไปอาบน้ำไปลูกไปแล้วขึ้นมากินข้าวปลาพร้อมกันบนเรือนนะลูกนะ ท่าทีของนางทองได้เปลี่ยนไปแล้วพร้อมกับกุรีกุจอช่วยสีมาเก็บข้าวของขึ้นไปบนเรือนทันทีสีมาไม่พูดอะไรเดินตามนางทองกับพ่อต้อยต้อยขึ้นไปบนบ้านพ่อของสีมาซื้อของมาฝากสีมากับลูกของนางทองเยอะแยะไปหมดมีทั้งขนมนมเนยของเล่นเสื้อผ้าสีสวยๆกับรองเท้าตั้งแต่เกิดมาสีมาก็ไม่เคยมีของดีๆสวยๆแบบนี้ใช้กับเขาเลยวันนี้เป็นวันที่สีมามีความสุขมากที่สุด นับตั้งแต่วันที่พ่อออกจากบ้านไปวันนี้คงเป็นวันแรกกระมังที่สีมาได้มีโอกาสขึ้นมานอนบนบ้านหลังนี้ แต่ในความสุขของสีมานั้นก็ได้สูญสิ้นไปในวันรุ่งขึ้นเมื่อพ่อได้บอกว่ามีความจำเป็นจะต้องไปทำการค้าขายอีกครั้งหนึ่ง พ่อของสีมาเดินทางไปลับตาแล้วนางทองก็รีบสั่งการให้สีมาเก็บข้าวของเครื่องใช้เครื่องนอนต่างๆของสีมาลงไปอยู่กับเป็ดกับไก่ทันทีกาลเวลาผ่านไปหลายเดือนแล้วก็นับตั้งแต่วันที่พ่อจากไปก็ยังไม่มีวี่แววว่าเมื่อไรพ่อจะกลับมาสักทีอีกทั้งก็ดูเหมือนว่านางทองผู้เป็นแม่เลี้ยงจะดุด่าทุบตีสีมาเพิ่มขึ้นในทุกๆวันอีสีมามึงขึ้นมาหุงหาข้าวปลาให้ลูกกูกินด้วยกูจะนอนถ้ามึงทำงานเสร็จแล้วมึงก็ปลุกกูกับลูกกูด้วยจ้ะน้าทองสีมาขึ้นมาบนบ้านก่อไฟฟืนหุงหาอาหารให้ลูกของนางทองน้าทองน้าทองฉันหุงข้าวเสร็จแล้วจ้ะ นางทองลุกขึ้นมากินข้าวเช้ากับลูกสาวด้วยความสบายใจนางทองหันมาสั่งงานสีมาต่ออีกว่ามึงหุงข้าวเรียบร้อยแล้วมึงรีบเอาเสื้อผ้าของกูกับลูกกูลงไปซักข้างล่างให้สะอาดด้วยแล้วมึงก็ออกไปเลี้ยงเป็ดออกวันนี้กูเวทนามึงนะมึงเอาน้ำข้าวใส่กะลาลงไปกินข้างล่างด้วยวันนี้กูให้มึงพิเศษมึงเอาฟักทองต้มเนี่ยไป2 ชิ้นในฐานะที่วันนี้มึงทำงานดี สีมาได้ฟังคำสั่งดังนั้นแล้วจึงเก็บน้ำข้าวใส่กะลาเก่าๆพร้อมกับเก็บเสื้อผ้าของนางทองและลูกของนางทองเลี่ยงเดินลงบันไดไปแม่แม่อีสีมามันด่าแม่จ้ะน้อยน้อยอีนี่กูอุตส่าห์เวทนาให้น้ำข้าวมึงไปกินก็ดีแค่ไหนแล้วมึงยังมาด่ากูอีกเหรอ นางทองพูดดังนั้นแล้วจึงเงื้อขาขึ้นเหมือนกับจะถีบสีมาตกบ้านอีกแล้วสีมาเห็นแบบนั้นรู้สึกกลัวเป็นกำลังพูดโดยเสียงอันสั่นเทาว่าเปล่าเปล่าจ้านะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงไม่ต้องมาเถียงกูกูรู้ถึงแม้ว่ามึงจะไม่ได้ด่ากูออกเสียงออกมามึงก็ด่ากูในใจกูรู้ กิริยาวาจาที่หยาบคายของนางทองนั้นทำให้สีมาไม่กล้าที่จะต่อปากต่อคำจึงรีบเลี่ยงออกไปจากที่นั่นทันทีวันนี้สีมาทำงานบ้านทั้งวันแถมก็ไม่ได้มีข้าวตกถึงท้องแม้สักเม็ดเดียวอาหารที่ดีที่สุดก็คงมีแค่ผักต้มที่พอจะหาได้หลายเดือนผ่านไปพ่อของสีมาก็ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะกลับมาอีกทั้งนานวันนางทองกับลูกสาวก็จิกใช้งานสีมาสารพัดจนสีมานั้นมีร่างกายที่ผายผอมเพราะได้แต่ทำงานสารพัดแถมไม่เคยได้ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ หากสีมาไม่ได้เพื่อนที่ชื่อว่าโกะคอยแบ่งปันอาหารให้บ้างในเวลาที่สีมาไปเลี้ยงเป็ดสีมาคงลำบากกว่านี้วันหนึ่งเมื่อสีมาได้ไล่ฝูงเป็ดของตนนั้นกลับมาถึงบ้านพบว่านางทองกำลังนั่งคุยกับชายคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านชายคนนั้นนั่งคุยอะไรกับนางทองเสียงเบาๆแล้วลงเรือนขณะที่ลงเรือนมานั้นชายคนนี้ก็มองสีมาด้วยสีหน้าแววตาแปลกๆพิกลถึงสีมาจะเป็นเด็กก็พอสังเกตจะรับรู้ได้จากสัญชาตญาณว่าสีมารู้สึกแบบนั้นวันรุ่งขึ้นนางทองได้เรียกสีมาเข้ามาพบและพูดขึ้นว่านี่สีมาวันนี้นะลูกช่วยไปส่งของให้น้าหน่อยได้ไหมได้จ้ะน้าคืออย่างนี้นะมีคนเขาสั่งผลไม้ในสวนของเราให้เราไปส่งที่บ้านหลังโน้นนางทองพูดกับสีมาเสียงอ่อนเสียงหวาน นางทองชี้ไปบ้านตรงกันข้ามฝั่งทางโน้นนางพูดขึ้นว่าเห็นไหมจ๊ะสีมาเห็นหลังคาบ้านอยู่ไม่ไกลนะเธอเดินไปได้ไหมจ๊ะสีมาตอบว่าได้จ้ะสีมาจ๊ะน้าเตรียมผลไม้ใส่รถเข็นไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่สีมาช่วยใส่รถสามล้อนี้ไปส่งที่บ้านหลังสีฟ้าโน้นนางทองพูดพร้อมกับชี้มือไปยังบ้านที่มองเห็นเพียงหลังคาลิบๆด้านหน้าโน้น แปลกทำไมน้าทองพูดกับเราดีจังสีมาแอบคิดอยู่ในใจขณะที่ใจลอยอยู่นั้นนางทองจึงพูดแทรกขึ้นว่าสีมาจ๊ะน้าว่าน้าจะให้สีมาได้แต่งตัวสวยๆบ้างสีมาเอาชุดกระโปรงสีแดงนี้ไปใส่ให้สวยๆเถอะอันที่จริงชุดนี้น้าคิดว่าน่าจะเหมาะกับสีมามากกว่า ลูกสาวของน้าน่ะไม่เหมาะกับชุดนี้หรอกนางทองพูดพร้อมกับยื่นชุดสีแดงให้กับสีมาก็แปลกอีกนั่นแหละก็ทั้งที่เมื่อวันก่อนน้าทองบอกกับเราไปหยกๆว่าชุดนี้น่ะจะเอาไว้ให้ลูกสาวตัวเองก็แล้วจู่ๆทำไมจึงกลับใจแบบนี้ล่ะสีมาคิดแต่สีมาก็ได้เพียงคิดไว้ในใจแล้วยื่นมือน้อยๆนั้นมารับชุดแดงไป นางทองได้พูดกำชับไว้ว่าอ้อสีมาจ๊ะใส่ซะให้วันนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าจะไปถึงที่ส่งผลไม้แล้วคนที่ซื้อเขาจะได้ชื่นชมว่าเราเป็นคนส่งผลไม้ที่สวยที่สุดคราหน้าเขาจะได้มาสั่งผลไม้ที่สวนของเราอีกไงล่ะนางทองบอกพร้อมกับส่งยิ้มให้กับสีมาแต่แปลกอีกนั่นแหละทำไมหนอแววตาของนางทองจึงแลดูแปลกๆพิกลสีมาคิด แต่ด้วยความเป็นเด็กถึงแม้ว่าจะรู้สึกแปลกใจอย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถรู้เท่าทันความคิดของนางทองผู้เป็นแม่เลี้ยงสีมารับชุดกระโปรงสีแดงแล้วนำไปใส่เรียบร้อยรู้สึกพอใจกับชุดที่ใส่เป็นอย่างมากเพราะสีมานั้นอยากใส่มานานแล้ว สีมาใส่ชุดสีแดงใส่รถผลไม้นำผลไม้นั้นไปส่งตามคำสั่งของนางทองเดี๋ยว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 ลูกสาวของนางทองดังขึ้นด้านหลังแกเอาชุดสีแดงนี้มาใส่ได้อย่างไรเอาคืนมานะฉันไม่ให้แล้วแกจะไปไหนก็น้าทองสั่งให้สีมาไปส่งผลไม้บ้านตรงนู้นแล้วยังบอกอีกว่าให้สีมาใส่ชุดนี้เพื่อจะได้มีคนมาชื่นชอบว่าลูกสาวสวนผลไม้นี้สวยจะได้มีคนเข้ามาสั่งผลไม้เพิ่มอีกเมื่อลูกสาวของนางทองได้ทราบดังนั้นแล้วจึงบังคับให้สีมาเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดแดงออกทันทีแล้วพูดขึ้นว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็แกรอฉันด้วยเดี๋ยวฉันจะใส่ชุดนี้เองแล้วฉันจะนั่งไปในรถเข็นด้วยถ้าแกไม่ให้ชุดนี้คืนฉันแล้วก็ฉันจะฟ้องแม่ฉันลูกสาวนางทองพูดขึ้นพร้อมกับเกิดความไม่พอใจที่ได้ยินคำว่าชื่นชมยินดีหรือคำว่าสวยก็คนที่สวยนะต้องเป็นเราสิฮึไม่ใช่นางสีมาเด็กนี่ เวลาผ่านไปไม่นานนักภาพของเด็กหญิงสีมาเข็นรถผลไม้มาตามทางเล็กๆพร้อมกับเด็กหญิงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นคันนั้นปรากฏแก่สายตาของชายคนหนึ่งที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่อย่างเงียบๆชายที่ซุ่มอยู่บริเวณนั้นกระซิบกันขึ้นมาว่าพี่พี่พี่ก็ไหนอีนางทองมันบอกกับเราว่าเด็กคนนั้นน่ะมันจะมาคนเดียวไงล่ะ กูก็ยังงงๆอยู่ว่าแต่ไม่เป็นไรแล้วนางทองมันสั่งบอกไว้ว่าเด็กที่เราจะจัดการน่ะต้องใส่ชุดสีแดงก็ไหนรถเข็นเงินเล่า อ้าวแล้วไอ้เด็กที่มันเข็นรถผลไม้ล่ะพี่เราจะทำยังไงกับมันดีเราก็ปล่อยมันไปหมดเรื่องอันที่จริงอะค่ะไม่อยากทำงานแบบนี้หรอกแต่ด้วยความจำเป็นค่ะก็มีความเดือดร้อนเรื่องเงินทองเราก็รับสินจ้างรางวัลจากนางทองมันมาแล้วเราก็ทำงานให้มันซะให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วเราก็พากันหนีไปจากหมู่บ้านนี้ซะก็หมดเรื่องเรื่องราวมันก็น่าจะเงียบไปเราแกล้งขู่อีเด็กคนนั้นเสียงดังๆกี่ครั้งอีเด็กคนนั้นมันก็กลัวเราวิ่งแจ่นกลับบ้านไปแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกเราแค่เชือดเด็กที่มันนั่งในรถเข็นชุดสีแดงนั้นก็พอแล้ว พอสีมาใส่รถเข็นผลไม้มาใกล้ก็มีชายสองคนถือดาบขวางทางไว้ทำให้สีมากับลูกสาวของนางทองนั้นตกใจเป็นอย่างมากร้องเสียงดังโอ้อะไรกันนี่สีมาร้องด้วยความตกใจมีอะไรมาให้หมดนี่คือการปล้นฉันไม่มีอะไรหรอกจ้าพ่อโจรนอกจากผลไม้ในรถใส่นี้ก็ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอาคนมาแทนกันแล้วกันชายหน้าตาดุดันนั้นพูดพลางอุ้มเด็กหญิงที่ใส่ชุดแดงในรถเข็นทันที อีสีมาอีสีมามึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยถ้ามึงไม่ช่วยกูกูจะไปฟ้องแม่กูกูจะไปฟ้องแม่กูลูกสาวของนางทองร้องอยู่แบบนั้นแต่สีมาก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เพราะว่าจะมีชายอีกคนหนึ่งหันมามองสีมาด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงพร้อมกับขู่ขึ้นว่ามึงอย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นกูจะฟันมึงให้คอขาดเลยมึงรีบไปจากที่นี่ซะโดยเร็วก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจฟันคอมึงให้ขาดสีมาได้ยินดังนั้นจึงวิ่งออกไปจากบริเวณนั้นด้วยความกลัวไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังมองไปด้านหลังแม้แต่จะได้ยินเสียงของลูกสาวนางทองร้องให้ช่วยก็ตาม ด้วยความกลัวรนลานจึงทำให้สีมาวิ่งออกไปจากที่นั่นวิ่งอย่างไม่หยุดจนกระทั่งเข้าเขตสวนบ้านพ่อของตนขณะนั้นนางทองผู้เป็นแม่เลี้ยงหลังจากที่สั่งให้สีมาไปส่งผลไม้ก็ไม่ได้ออกไปทำงานในสวนแต่อย่างใด วันนี้นางทองรู้สึกชื่นมื่นเป็นอย่างมากอยากจะบอกข่าวดีกับลูกสาวของตนเหลือเกินว่าบัดนี้ได้ส่งเด็กหญิงสีมาให้พ้นไปจากชีวิตสู่แดนสุขาวดีเรียบร้อยแล้วแต่เอ๊ะยังไงกันนี่เรียกเท่าไรลูกสาวของนางก็ไม่รับปากสักทีนางจึงสงสัยผลักประตูเข้าไปดูไม่เห็นมีลูกสาวของนางอยู่ในห้องเลยเอ๊ะหายไปไหนกันนี่นางทองรีบออกมาตะโกนเรียกลูกสาวของตนรอบๆบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงขานรับแต่อย่างใดเอ๊ะนางทองเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาแล้วจึงรีบออกมาบริเวณหน้าบ้านแล้วสาวเท้าเร็วๆไปตามเส้นทางที่เคยบอกให้เด็กหญิงสีมาไปส่งผลไม้นั่นเอง ขณะที่นางทองกำลังเดินไปอย่างเร่งรีบตามเส้นทางที่บอกให้สีมาไปส่งผลไม้นั้นปรากฏว่ามีร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งสวนทางมาเอ๊ะนั่นนางสีมานี่นะแล้วลูกสาวของเราล่ะไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่นางทองคิดอยู่ในใจช่วยด้วยช่วยด้วยมีโจรปล้นมีโจรปล้นเด็กหญิงสีมาร้องบอกอย่างกระหืดกระหอบนางทองได้ยินดังนั้นแล้วจึงรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นนางทองรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วที่สุดแล้วเพื่อที่ว่าหวังจะไประงับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตน แต่อนิจจามันก็สายเสียแล้วเมื่อนางทองไปถึงจึงพบกับร่างเด็กหญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นร่างนั้นปราศจากลมหายใจเสียแล้วอนิจจาเอ๋ย ท่านผู้ฟังทุกท่านคะกรรมแปลว่าการกระทำที่ประกอบไปด้วยกายวาจาใจกฎแห่งกรรมก็คือกฎธรรมชาติอีกกฎหนึ่งทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเรื่องราวเหล่านี้ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ก่อนเลื่อนคลิปวิดีโอไปที่อื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวสาระต่างๆที่แอดมินจะนำเสนอในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ